สนับสนุนโดยที่สุดของเครือข่ายเพื่อชีวิตอิสระ True Move H 3G Plus
ศูนย์สุขภาพสตรีกรุงเทพ โรงพยาบาลกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ Weekly C3 ในสัปดาห์นี้เป็นเรื่องที่ซีไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าประเทศไทยเราตอนนี้สามารถผลิตภาพยนตร์แอนิเมชัน3 มิติเรื่องแรกได้แล้วค่ะ และภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้เวลากว่า 4 ปีและทุ่มทุนสร้างกว่า 170 ล้านบาท มาตรฐานคนไทยตอนนี้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลแล้วด้วยค่ะ ก้าวสำคัญการ์ตูนแอนิเมชันไทยแจ้งเกิดกับภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Echo 3D ซึ่งเป็นการฉายแบบ 3 มิติเต็มรูปแบบครั้งแรกของไทย ทั้งภาพและเสียง โดยมีการทุ่มทุนสร้างกว่า 170 ล้านบาท และใช้เวลามากกว่า 4 ปีในการผลิตค่ะ ต่อยอดนะคะ หลังจากก้านกล้วย 2 ประสบความสำเร็จผลตอบรับดี ซึ่งนี่อาจจะเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ประกาศศักดามาตรฐานในการทำแอนิเมชันไทยที่โกอินเตอร์มากขึ้น ทั้งจากหน้าตาตัวละครบทและเนื้อเรื่องที่ให้แนวคิดในการใช้ชีวิตคนที่ผูกพันกับธรรมชาติมากขึ้น โดยมีโจทย์ที่ยากเหมือนกับยาขมของผู้ผลิตก็คือเรื่องของวิกฤตการณ์โลกร้อนนั่นเองค่ะ
ทำยังไงให้ภาวะโลกร้อนที่เราเผชิญทุกวันนี้เป็นคอนเทนต์ง่ายๆให้เด็กเข้าใจผู้ใหญ่สนุกคาดหวังว่าวัฒนธรรมของเราแล้วก็ฝีมือคนไทยจะได้ไปสู่สายตาต่างชาติเหมือนที่เราเคยทำมาแล้วตอนการกล้วยหนึ่งว่าคนได้รู้สึกว่าประเทศไทยก็ทำแอนิเมชันได้
เห็นลงทุนไปมหาศาลแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แค่เป็นการสร้างภาพยนตร์แอนิเมชันหรือสร้างการ์ตูนดีๆ ให้เด็กๆไทยได้ดูและได้คิดอย่างเดียวเท่านั้น แต่ซีเชื่อว่าเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสำหรับอาชีพนะคะที่เป็นเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์กราฟิกน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ จะเห็นได้ว่าตอนนี้มาตรฐานของคนไทยยกไปในระดับสากลแล้ว ดังนั้นคนไทยด้วยกันต้องไปอุดหนุนภาพยนตร์ของคนไทยด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นการผลักดันให้อุตสาหกรรมในด้านของภาพยนตร์แอนิเมชันของคนไทยนั้นไปได้ไกลขึ้นไกลขึ้นค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ